สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูปัญหาแรกมาแล้วครับสำหรับฤดูหนาววันนี้ปัญหาแรกที่เจอเริ่มนะครับหนอน สังเกตยังไงจัดการยังไง ดูแลยังไงแล้วมันมีวิธีป้องกันหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดู พอฤดูหนาวเสร็จผักสวยแน่นอนครับมาแล้วหนอนมาดูครับ ผักก็เริ่มโตเบียดกันแล้วนะครับ โรงนี้กับโรงถัดไปนี่คือเป็นโรงที่ปลูกหลายรุ่นมากๆ <laughs> 2-3 รุ่นปลูกมั่วไปหมดเลย ตอนนี้ผมเดินมาผมสังเกตเห็นตัวนี้ นี่ฮะ สภาพนี้ แล้วก็มีนี่ฮะ เห็นไหมครับจุด3จุดขี้หนอน นี่ปัญหาแรกมาแล้วครับหนอนมาเดี๋ยวพาไปดูโรงที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีหนอนเยอะที่สุด ในช่วงนี้นะ เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าถึงฤดูหนาวแล้วเนี่ยก็จะมีหนอนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย หนอนไม่ค่อยมีนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยโชคดีผมว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีหนอนคือแทบไม่มี โรงนี้ก็เป็นอีกโรงที่ปลูกหลายรุ่นเหลือเกินดูฮะมีรุ่นนี้มีรุ่นนี้มีมั่วไปหมดเลย <laughs> นี่อันนี้ก็หนอนเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นหนอนเล็กมาเดี๋ยวผมพาไปดูโรงทางนู้นผมคิดว่าหนอนน่าจะเยอะ หนอนมาจากอะไรหนอนมี2แบบนะครับที่ผมเคยเจอผมสรุปง่ายๆตามความเข้าใจของผมที่ไม่ใช่ความเข้าใจของคนอื่น มันมีหนอนตัวเล็กๆที่เป็นฝูง กับตัวเล็กๆที่แบบเล็กกิ้วริ้วเลยเนี่ย พวกนั้นผมมองว่ามันเป็นหนอนที่มาจากผีเสื้อกลางคืนมาวางไข่ครับ อาจจะมีเป็นฝูงหรือว่าอาจจะมาต้นละตัว2ตัวผมว่ามันมาจาก ที่เดียวกันแต่ อีกรุ่นหนึ่งอย่างที่ผมให้เพื่อนดูตรงนั้นก็คือเป็นรุ่นของไส้ดินสอกับรุ่นของตัวดินสอเลย รุ่นใหญ่ๆอันนี้ผมมองว่าเขามาจากพื้นดิน อันนี้ไม่ใช่หนอนนะครับ อันนี้แมลงครับ <laughs> ก็ไม่ต้องไปตกใจครับแมลงพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูพืชครับเวลาเก็บขายก็ล้างออกเขาก็จะไปเอง แค่นั้นแต่วันนี้ที่ผมเจอคือ หนอน ฟิเล เพื่อนๆที่ปลูกฟิเลไม่โตเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าฟิเลชอบสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะแตกต่าง ต้นอายุไม่ได้เลยนะแต่ผมเก็บขายไปหมดแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเลยแต่ผมมองเมื่อเช้าที่ผมเก็บเนี่ยเจออยู่นะครับหนอน ปัญหาหนอนมาแล้วทีเนี้ย พามาดูวิธีการป้องกันนะครับ วิธีการป้องกันก็คือโรงนี้ป้องกันไม่ได้แน่นอนเพราะผมเปิดโล่งเลย ก็คือหาอะไรมากั้นด้านข้างผมจะใช้มุ้งเป็นมุ้งสีฟ้าครับ เดี๋ยวให้ดูโรงฝั่งนู้นขอเดินออกมานิดนึง นู่นครับ เป็นมุ้งสีฟ้าพลาสติกผมขาดหมดแล้วครับ เป็นมุ้งสีฟ้าแบบนั้นบ้านผมเขาเรียกผ้าแยงตากข้าวครับมันมีขนาดความสูงตั้งแต่90 120 150 180 210ไปอย่างนั้นเลยความยาวน่าจะ15เมตรหรือว่า มียาวสั้นมากกว่านั้นครับอันนี้โอเคผมใช้ตั้งแต่ผมทำผักสลัดแรกๆเลยนะสแลนเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงแต่ มุ้งสีฟ้าเนี่ยยังอยู่บ้านผมเรียกผ้าแยงเนาะพอไปดูในพวก แอป Lazada Shopee พวกนี้มันจะต้องพิมพ์คำว่ามุ้งสีฟ้ามันจะขึ้นมาอันนี้ป้องกันได้ครับ ป้องกันผีเสื้อกลางคืนบินเข้าไปวางไข่อันนี้โอเคเลยจะจัดการหนอนตัวเล็กได้ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเจอหนอนตัวเล็ก อันนี้ผมว่าเพราะว่าผมเปิดไฟช่วยนะครับ การเปิดไฟเนี่ยมันทำให้สว่างตอนกลางคืนเพราะมันสว่างเนี่ย มันก็จะทำให้พวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยไม่อยากจะบินมาแล้วเพราะมันสว่างอันนี้ผมว่าผมมองว่ามันช่วยได้นะเพราะปกติเนี่ย เดี๋ยวผมขอไอก่อนผมไม่ตัดหรอกวิดีโอ <coughs> เพราะว่าผีเสื้อกลางคืนเนี่ย พอเจอ แสงสว่างเขาไม่บินมาผมไม่ค่อยเจอหนอนตัวเล็กปกติเนี่ย ช่วงนี้ผมเจอแล้วหนอนตัวเล็กเพราะผมอยู่กลางทุ่งนาเลยดูเนี่ยข้าวผมล้มหมดแล้ว นี่แบบนี้เลย นี่ฮะมาแน่นอนผีเสื้อกลางคืนแต่พอผมเปิดไฟในปีนี้ไม่ค่อยมีแต่ที่ผมเจอคือ หนอนตัวใหญ่ที่โผล่มาจากดินเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ผมเจอตอนเช้าตอนที่ผมเก็บผัก ผมก็เลยนึกได้เฮ้ยมันเริ่มมีแล้วปีนี้เริ่มมีแล้วอันนี้วิธีป้องกันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือการทำน้ำหมักไล่หนอนไล่แมลงถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะทำสูตรไหนเพื่อนๆพิมพ์คำว่า น้ำหมักไล่หนอนไล่แมลงวักแล้วก็ชื่อสวนผมสวนกิตติธราคลิปผมก็เด้งขึ้นมาเพื่อนก็ไปดูปรับใช้เป็นแนวทางได้อันนั้นน่ะมันเป็น3สูตรเลยเอาอยู่ครับ อันนั้นไล่ได้จัดการได้ถ้าเพื่อนๆใช้แค่สูตรเดียวเนี่ย แน่นอนครับแมลงมันดักทางได้ให้มันดีขนาดไหนมันก็ไม่ได้ครับเพราะแมลงเขาดักทางได้แต่ถ้าใช้หลายสูตร เวียนกันใช้ไปมาไปมาเนี่ยแมลงดักทางไม่ได้ผมว่าตรงนั้นน่ะสำคัญมากมันจะทำให้เราสามารถเอาแมลงอยู่ได้ครับ นี่ครับก็มี2วิธีแล้วนะครับวิธีป้องกันอย่างแรกก็คือ ป้องกันด้วยโรงเรือนอย่างที่2ก็คือใช้น้ำหมัก อย่างที่3อ่ะ หนูไม่มีเวลาทำน้ำหมักหรอกพี่ ผมไม่ซื้อมุ้งหรอกครับพี่พื้นที่ผมมันเยอะไม่ยากครับ มันมีไอตัวออร์แกนิกที่ฉีดหนอนได้อยู่เพื่อนๆจิ้มวิดีโอผมแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่มุมด้านล่างซ้ายของวิดีโอเพื่อนๆก็ไปหาซื้อเองครับผมไม่มีขายแต่แนะนำได้ว่า ตัวนี้เอาอยู่มันเป็นออร์แกนิกครับมันก็จะดีกว่าแบบอินทรีย์จ๋าๆเอ้ยดีกว่าไอ้เคมีจ๋าๆเลยตรงนี้ก็ไปปรับใช้เอานะครับปัญหาแรกมาแล้วผมคิดแล้วหนอนจะอยู่นานไหมอยู่นานครับ อยู่ไปยันปีหน้านั่นแหละ จะหายไปจริงๆก็คือน่าจะปลายเดือนมกรานั่นนะครับจะค่อยๆหายไปจริงๆเลย ช่วงนี้ก็ยังต้องฟัดเหวี่ยงกันหนอนไปสักระยะหนึ่งครับในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็ผักอายุยังไม่เยอะหรอกครับ ก็ดูออกดูใบก็รู้ครับเนี่ยตรงกลางยังไม่เต็ม ตรงกลางยังไม่เต็มเนี่ยมันมาได้อีกเยอะ ผักตรงนี้หลายหลายรุ่นมากครับมาได้อีกเยอะครับตรงนี้ยังเล็กอยู่นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนู่นก็อีกรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่นที่ผมปลูกมั่วไปหมดเลยเพราะว่าให้แต่ตรงไหนมีพื้นที่ว่างผมก็ลงปลูกไปเลยครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่มีผักขายอย่างช่วงนี้ที่ผมทำคลิปเหมือนเดิมครับผมก็ ผักไม่พอขาย เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องไปทำโรงเพิ่มแล้วทีนี้เอาจริงแล้ว ต้องทำครับไม่งั้นไม่พอเพราะลูกค้าเพิ่มขึ้น เราก็ต้องการรายได้ด้วยสิครับปัญหามันก็คือตรงนี้ ปัญหาหนอนดูดีๆนะครับถ้าเจอขี้แบบนี้ก็คือเขาอยู่แน่นอนเนี่ยแหวกดูหรือบางทีเพื่อนๆโอ้ยพี่แหวกไม่เจอเลย เอ้ย ฝาผมเป็นสองส่วนนะเนี่ยเปิดดูอย่างนี้ก็ได้ครับเปิดดูว่าบางทีมันซ่อนตัวอยู่ข้างล่างเป็นไปได้หมดครับพวกเนี้ย เก่งเขาปรับตัวได้ครับเขาเหมือนเราเหมือนไปเรียนมาเนี่ย เหมือนรู้ว่าต้องอยู่ตรงไหนพ้นน่ะบางทีอยู่ใต้อย่างเงี้ยครับเปิดดูนะครับ มันอยู่ได้ทุกที่ที่เราคาดไม่ถึงครับบางทีอยู่ใต้ใบแบบนี้ บางทีอยู่ในถ้วยแบบนี้ก็มีหาดีๆนะครับหายากหาไม่เจอถ้าต้นไซส์เล็กเอาต้นจุ่มน้ำไปเลยสักระยะหนึ่งอ่ะ5 ถึง 7 นาทีเดี๋ยว เขาก็จะ โผล่ขึ้นมาจากน้ำเองก็ทีนี้ก็แล้วแต่ครับใครจะบี้ใครจะเอาไปให้ปลากินใครจะเอาไปปล่อยก็แล้วแต่ครับตรงนั้นเพราะ ปัญหาหนอนคือหาตัวเขาให้เจอและจัดการแค่นั้นครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ